วุ่นวายมาก
วุ่นวายสายสมอน ใจแบงอย่างก็มี
โอ้
เจอเจอไว้เหาะสิจุกมา ไม่ชอบแล้วแล้วเนาะ ยาวให้เมย์แม่ดู
หนักมากเลยอ่ะ
เอานี่ส่งให้กิน เอาลูกส่งถึงแม่เต้า ลูกส่งคุณ
เหยียบมาติ๊กคอยไปล้างตีน
อันนี้เอาภาพยังไง หรือว่าเนี่ยเอาภาพยังไง
อืม เอาห่วงกันเนาะ
บ่แล้ว
มือพันต้องมือบานมันหน่อย
บ่น่าแล้ว
แม่ อยากอาบน้ำ
บ่อาบน้ำเขาเออเขาเรียกเยอะ
เราก็ไม่ต้องอาบอ่ะ
หาไม่ได้รู้เลยลูกสั่งไหน หาแต่ว่าเด็กอีกเดี๋ยวนี้
พ่อโน่น้ำมา นี่ลองสองตัว เลยพ่อ
ปีทำเอ๊ะตั้งแต่น้องคิมจำความได้เนาะ ที่ก่อนก็ได้ลูก มันหนาว
ลูกคอยไปเลยล่ะ ลงตอนเฮาเฮ็ดแล้ว ลงก็เด็ดปกติแล้วลูกเขาไปใต้เสื้อเฮาออกก็ได้ แล้วค่อยเอาตัว
อะ
อ่านั้น
เพิ่นตักหยา ฮะ
ได้แบบ
มาเด้อมาเอ่อซักข้าวนา
เขากา
ข้าวกะ
ตักอยู่พุ่นนี่
หมู่บ้านยังพัฒนาก็เจอกันนะ
เอาเปล่า
อ๋ออันเดียวกันเลย
มือที่สองมื้อนี้นะ ยังบ่ทันแล้ว
หลังจากที่น้องครีม มาซอยอ่าคุณพ่อถ่ายบอนใส่ตะกร้าเนาะ แล้วมื้อนี้ก็มาเริ่ม ใส่ก้าเป็นมื้อที่สองแล้ว
ไปใช่อยู่อ่ะนะ
เขาอันนั้นเขาไพ่อย่างนี้เขามือแดงมือแดงเข้าหู
ไม่ได้หูเลย ต้องหาก็พายอ่ะ
ดีแต่มื้อนี้พี่น้องมาซอย
ไอ้มือนั่นเดี๋ยวนี้ไอ้มือนั่นเลยเหมือนเจ้าเข้าปัก เจ้าเข้าปักเลยก็หนูแดงให้หู
คิม เมื่อยบ่
หากะเฮ็ด ยังบ่ทันเมื่อยเทื่อ
การ
คิม
ทีนี้บ่แม่นแล้วนี่
อ๋อกินไม่กิน
นี่ก็บ่แม่น
สักกาเด้อ
นางหน่อยก็ไปตอนแรกนี่มันได้ตะนางหันก่อนเด้อ ว่า
ถามเขาก่อนเนาะ ถามเขาก่อน
ให้มันได้เวียกเด้อ
สนใจสุดเฮานะ สนใจสุดนะ
อันนี้เอ๊ะแนะนำที่
เออ
นี่ถ้าเขาเบิ่งก็เลยเข้ามาบ่มาก็ได้
โอ้ยมื้อนี้คิมเบอรี่มาใส่อันข้าวกล้าซอยพ่อซอยแม่เนาะยามถ่ายก็มาซอยพ่อ ยามเติกก็มาซอยเนาะบ่มีน้ำสุดท้ายก็ได้ซักเอาเนาะ ฝ่ายบ่แล้วทุกคน
บ่แล้วก็
เดี๋ยวเราว่าน้ำเอาไปเดี๋ยวบ้านไม่เดียว
ก็ได้โอ้ขนาดเรียบร้อยแล้ว
ที่จริงก็แล้วแล้วแหละแล้วแต่ว่าน้ำนองมาแล้วฝ่ายเกลือน
คลิปอย่างเงินยูทูบใครเนาะคลิปเนาะ
น้ำบ่มาฮอดนะ น้ำบ่มาฮอดนะก็เลยว่าต้องได้ซักเอากานะ
ซื้อไซซื้อไซก็เดี๋ยวเงิน ยูทูบ มันไม่ได้นี่
อืม <laughs> อันนี้แม่พี่น้องมาซอยเนาะดีแต่พุ่นมาซอยอากาศก็เย็นๆได้มื้อนี้นะ
เงิน ยูทูบใครวะ คลิปซื้อไซแล้ววะ
นี่
ฟ้าลม
มีบางอันที่ว่า
อืม
มัน บ่มีแล้วกะ
รีบ
บ่รู้
อันนี้ว่ามาใส่ ยาพารา
นี่ก็อยากได้
แม่ลูกทราบเลยค่ะ
คุยก็ถามตะนางก็ถามหัว
ให้ลูกเฮ็ดนะ
ไปตอนแรกนี่มันครบสองอันเด้อ
ถามทั้งสองอย่างเด้อ
ตารางนี้ ตอนแรกตารางนี้ไปเอาตารางมื้อนี้เข้าหัวเข้าไปห้าร่างแล้ว
ทำทุกอย่าง
เออตอนแรกนี่ไปตะนางก่อน คุยแล้วนี่
แล้วปุ้ยอะไรอยู่ส้นก๋วยอยู่พุ่นอยู่เลย
ทำได้ก็เอา ไปหามันชื่อเอาหรอ
เอออยู่ไสก็ถามเข้าก็ซื้อ
ก็ตอนแรกก็เอารถไปกินข้าวที่เพื่อนหรอนี่ไป
เออ
เริ่มใดก็ฉัน
ตะ
นอนหน้าเนี่ย
ใด
ฮะ
ตะแลงละพากันไปกินข้าวเฮือนละ
นอนหน้า
นอนหน้าเนี่ยโอ้เฝ้ารถเนาะ
บูเขาแล้วเขาไปไปนะ จะไปเหรอไปไปมือใต้แล้วกันเนาะ
เป็นจังไดคิมเบอรี่หนักบ่
เปลี่ยนกันเนาะ
นักแต่ว่ามัน
เขาแบ่งกันเนี่ย
สบาย
อดทนอดทนลูกสาวนาน่ะ
เขา
ต้องได้เฮ็ดนาบ่เฮ็ดนาบ่ได้กินข้าวได้
ดีมันเก็บงาออกเนี่ยโอ้เกียร์ ปักกับปักเตอร์เตอร์เลยเนี่ย
ไปซ้ำเบียร์มันเหรอ
ไปเลยให้เขากินเบียร์เลยเดี๋ยวเรากินแล้วเขาสองสามเสือก็ไป กิน
ภาพบรรยากาศ อยู่ทุ่งนาเนาะนี่เนาะ
อ่าอีไปซักสเตโอนี่
มันเลือกก็ใส่เที่ยวนึงอยู่ละหลายอยู่ละ
พ่อ
งูก็ตายทุกปีทุกปีเอองูนะ
อ๋อยังมันยังจังไดมันก็มีเจอมันเห็นนี่ของนั่นตึกลาย ยังไม่เจอครูหนูไม่นะ
อืมโง่จะพูดเนี่ยเลย
คำมือหนามากกับคำบุมจึ๊บจิ๊บเจอเขาไปเอางูเขามาเรียกผาก็ได้
โอ้
เรียนเขาก็
เลี้ยง
เยี่ยม
เมื่อยตกว่าวหมดเลี้ยงงูก็
เขาบอกไปเขาหาแม่รถไฟ
ครีมเฮ็ดเวียกในนี่ก็ซ้ำกับได้ออกกำลังกายเนาะ
อืม
แม่นลดหุ่นไปนำ
เออ
เขาหานี่หาแม่ไม่ได้ไปเห็นเห็นจังบ้ากันไปเดี๋ยวเดินไป
งูเพราะเนี่ยยังอยู่อ่ะ
จ้า
หมด
ย่างลูกกา
เหมือนพวกปลากบเกียดเชี่ยกับมีแล้ว กินยังหมดเลยนะ
ที่บอก ที่บอกแบบนี้
ต้องซักขุมพุ่นน่ะลูก
อ่ะบอกเป็นเราที่ฟัง
เพราะ มันมีน้ำมามันถูกพวกเขา
แต่ตัวนี้นะ
ฮะ
อันนี้นะ
ท่านอยู่วัดเหรอ เอา เบาดีท่าน บอกมันมาเอา เออส่งของ
ครีม
อ๋อก็แม่นละสิเข้าอ่ะ
อ๋อนั่นใส่เป้าเป้าเดียว
เอาเดียว